ป้า มันเอามา มันหักมาเกือบเบิดต้น
แล่นมาแล่นมา
1,370 ราคาเดิม ต้องนี่ใส่ลายตัวใด เอามาให้เบิ่งเบิ่งแหน่ อันนี้สิซักมันบ่นี่ กราบสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะ ออกมาตลาด สิไปซื้อข้าวเหนียว บ่ฮู้ว่ากิโลเท่าใดเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้อยซื้อเดือนหลังหากะโลละ 1,350 บาทเนาะ บ่ฮู้ว่าภายในมื้อนี้ เศรษฐกิจแบบนี้มันสิตกกิโลละเท่าใดเนาะ แล้วกะไปนี่ก็สิได้แวะอันฮ้านหยังก็เขาเอิ้น ก๊อปเอกสารเนาะ นี่ไปสามคน ไปจ้ะ มันจะเกินนะ อันนี้อยู่ตลาดวังพงเด้อ นี่เด้อ แก่งหางแมวพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาสิได้หยังแหน่ กิโลเท่าใด หรือว่าก๊อปแบบลายสิออกมาแบบใดเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะ เนาะ บ่ตามกันเนาะ สู้ๆ ทีมงาน ป่ายากได้นี่ มืด มืด โอ้ คนมืดหรือว่ากล้องมืด
นี่คือทางแนม
มาได้ของก็ดีแล้ว
เนาะ ทางเนาะ
นี่ทาง ไปเลย นี่ห้าง นี่นะ เออ สาธุ โอ้ย ไกลเลย เดี๋ยวได้กัน ไป โอ้โห ขอบคุณหลาย เอา ฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ห้าง เดี๋ยวอันนี้ไปก๊อป บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ เดี๋ยวเฮาขออนุญาตไปก๊อปก่อน ฮอดบ่อนแล้ว กำลังทำการเคลือบนะพี่น้อง กำลังทำการเคลือบเลย ถ้าเบิ่งเนาะ มันสิตกเท่าใดเนาะ เคลือบเอกสาร อัดแข็งบ้านเฮา 30 บาทครับผม รอแป๊บนึง แล้วๆ เนาะพี่น้อง อัดแข็งบ้านเฮาเลย 30 บาท
เอาไปพอทิ้งมันก็บ่
ใบแจ้งเกิดเนาะพี่น้อง
กูบ่เอาอีก
มาเบิ่ง ลายของเขาเนาะมันสิตกเท่าไหร่ เป็นเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่ใส่ลายตัวใดเอามาให้เบิ่งแหน่ อันนี้ สิซักมันบ่นี่ โอ้สิซักลายเนาะอันนี้ก็ มือซักเนาะพี่น้องเอ้ย ซักยางก็ยังบ่พอยังมาซักลายอีกจักสิเป็นจั่งใด เอาไปเบิ่งห้านต่อไปเนาะว่าข้าวมันสิโลตกเป็นโล เป็นกระสอบละเท่าไหร่เนาะเขาสิขายกันจั่งใดไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ Let's go เอาฮอดห้าน ซื้อข้าวเนาะ ป้าแทนกำลัง เข้าไปเนาะ โอ้ว่ากิโลเท่าไหร่เนาะกำลังเข้าไปถามอยู่ เข้าไปเช็คอีก สอบละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ 1,370 ราคาเดิม อ่ะโจมเลย เนาะ
น่าจะนิ่งแล้วล่ะ รอบนี้โอ้โห
ครับ อึ๊บ ตั้งพี่ตั้งพี่ตั้งเวียงมานี่มันจังบ่เปื้อน นึกว่าขึ้นไปอีกแล้วยังเนาะ
ยัง
ครับ
รอบนี้น่าจะอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
คงจะไม่ขึ้นแล้วแหละ
ครับผม
ตอนนี้ก็น่าจะรอลง
ครับ
ไม่รู้ว่าข้าวใหม่มันออกมาละออกหรือยังข้าวใหม่ออกก็เตรียมตัวจะลง
ครับผม
กินข้าวใหม่แล้ว
เอา พูดแล้วเนาะว่า 1,370เนาะ 1,370หนึ่งกระสอบ ได้อยู่เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหนักก็กินหลายเป็นธรรมดาเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง เนาะดีๆจอบสาวเดี๋ยวก็ได้ปักปลอบเอาเนาะ มาน่ะมาเห็นหมากกัน ขามป้อมเนาะพี่น้องคนกำลังไปเอา ป้ามันเอามา มันหักมาเกือบเบิดตุ๊ด
แรงมากแรงมาก
ไว้ดูหมอ ป้าเอาของเขามาเนี่ยยังเป็นธรรมชาติอยู่พู ขึ้นมา เร็ว โอ้ยผมว่า มา
หลักเนาะ
เอาลงมา เร็ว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 โอ้ย
ติดไม่ได้เนาะพี่น้อง
เอาเลย
ตาย
ตายบัดนี้หลักของเขาไปบ่ได้หรอกนี่รถคาเลยบ่ยัก ไปไปเร็วเร็ว ป้า มันเอามาเกือบบ่ต้นไปหักของเขาเจ้ามาบักห่า ไปไปเร็วเร็ว บันท้ายเนาะพี่น้อง ปักใหญ่หรือเปล่าจ๊ะ โอ้ว้าว ว้าว โอ้ ใครเอ่ย
ขาสั่นมาโชว์แทน
อู้ อุ้ย อู้ เออ อู้ ยอมใจมันพี่น้องเอ้ย บอกให้ไปเอามาจักเล็กจักหน่อยมันหักมากกับเบิดต้น
ถ่ายเห็นดีกว่านี่
ตัวผูกยาวจะผูกฮอดชุดซาเล้ง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย แล่นเข้านำมา พาเมือก่อน